ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ได้ประกาศนะครับให้ข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจใส่ชุดดำไว้ทุกข์เป็นเวลา1ปีสำหรับประชาชนก็ได้ขอความร่วมมือนะครับในการที่จะใส่ชุดดำไว้ทุกข์เป็นเวลา1ปีเช่นเดียวกันอย่างที่คุณเขมสรบอกไปว่าไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้เสื้อดำชุดดำเนี่ยขาดตลาดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าอยากจะต้องไปซื้อเสื้อสีดำมาเอาไว้เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากจะไว้ทุกข์ให้นานที่สุดอย่างเช่นบรรยากาศที่ตลาดโบเบซึ่งถือว่าเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้ก็คึกคักไปด้วยที่ผู้ค้าปลีกแล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะครับที่ได้ไปจับจ่ายเตรียมรอซื้อผ้าชุดดำบางคนไปกันตั้งแต่ช่วงตีสี่ก่อนเวลาที่จะเปิดร้านหลายชั่วโมงนะครับเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
ประชาชนทั่วทุกสารทิศและพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเดินทางมาเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดดำย่านตลาดโบเบ้ตั้งแต่เช้ามืด บางคนมารอก่อนร้านค้าจะเปิด เพื่อนำไปสวมใส่ไว้ทุกข์ และน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นอกจากประชาชนทั่วไป นายนิพนธ์ พวงพิทักษ์อาชีพรับราชการเผยว่า มาหาซื้อเสื้อสีดำที่เป็นรูปแบบสุภาพเรียบร้อย เพราะราชการให้ไว้ทุกข์เป็นเวลา1ปีซึ่งถึงแม้ราคาเสื้อจะสูงกว่าช่วงปกติก็จะทยอยซื้อ และส่วนตัวเองจะแต่งกายด้วยชุดสีดำให้นานที่สุด
พระกรณียกิจของท่านก็ สุด ที่สุดแล้วครับ ไม่เคยพบครับ มีที่นี่ครับประเทศไทยของเรา ถ้ามีโอกาสก็ใส่ตลอดจนกว่า จะส่งเสด็จท่านคือ จน วาระสุดท้ายที่ว่าท่านทรงพระราชทานเพลิงนะครับ
พสกนิกรชาวไทยต่างมีความรู้สึกเดียวกัน คือต้องการไว้ทุกข์ให้ยาวนานที่สุด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีต่อราษฎรของพระองค์ ตลอดระยะเวลา 70 ปี ที่พระองค์ปกครองผืนแผ่นดินไทย
เหมือนท่านก็เดินดินช่วยเหลือแบบไม่ถือเนื้อถือตัวนะ ไปไหนท่านก็เสด็จไปทั่ว แต่คนในกรุงเทพจะไม่ค่อยได้เจอ จะเจอก็ต่างจังหวัด
ภาพของคลื่นคนที่หลั่งไหลไปซื้อเครื่องแต่งกายสีดำ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ในการซื้อขายชุดดำครั้งใหญ่ ทำให้ยอดขายในตลาดโบเบ้เพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัว ในเวลาเพียงวันเดียว ความต้องการสวมใส่เสื้อผ้าสีดำเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ของคนทั่วประเทศในขณะนี้ค่ะ ทำให้สินค้าเหล่านี้ขาดตลาด แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ประเมินว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ทั้งเรื่องราคาปริมาณและคุณภาพ มาสิรีกล่อมแก้วข่าว ThairathTV รายงาน